ปล่อยยางส้นเลยนาย
<laughs>
ปล่อยในยางส้นเลยแล้วถูเลยแล้ว เอาสู้บ่ตรงนี้ ไปละไป
ตามกันต่อครับผมกับซุ้ม พี่สายันนะครับ มาตรงนี้ก็ทุกท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับกับ จอมซ่าของเรา ได้ยินข่าวว่าไปแห่นะครับมีอาการตกมันนะครับผมพ่อหนุ่มน้อยของเรา ตกมันอาหารนะครับผมเพราะว่าอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารนะครับ แต่ถ้าได้แห่นี่ก็จะนิ่งอยู่นะครับนี่ กี่ปีแล้วพี่
11 ปีแล้วครับ
11 ปี
ตอนถอยถอย
11 ปีแล้วนะครับ
ซื้อได้หน้าก็ต้องยานดอก เอาอยู่นี่ ไปโล
ปล่อยไปเลย ผ่านหน้าผมเฉยนะครับนี่ ดูเอาถู คันผมขอถูก่อนละกันพ่อนี่นะครับเนี่ย
นี่ละเฮ็ดแต่เขาไปสนิทแล้วนะบ่มีหยังดอก
บ่ ทำไมอยู่เวลาอยู่กกทำไมห้าวแท้
เอา
โอ้ทำไมอยู่กกหลักทำไมห้าวแท้
ปล่อยสิบ่เป็นหยัง
นะครับ ไม่สนใจนะครับ
บ่สนใจไผดอก
เดินผ่านหน้าผมเฉยๆนะครับ
น่าจะบอกว่าตัวมันอยู่
ต้นไม้ดังเสียงปักเลยไปแล้วจะไปหาใครเอาไปเล่นกับใครไปเล่นกับใครไปเล่นกับทับทิมก่อนเลยนะครับสัมผัสทับทิมก่อนเลย ถูกัน เมื่อกี้ปีนะเมื่อกี้ผมลืม
11 ปีครับ
11 ปีนะครับเนี่ย
บ่แม่นหวยเด้อบ่แม่นใบหวย
นี่เลยครับ อาการตอนนั้นนะครับ ช้าง ท้องอืดทั้งซุ้มนะครับก็ปล่อยแบบนี้นะครับ เพราะว่าคนเรานะครับจะไปนวดนะครับแรงเราคงจะสู้ช้างไม่ได้นะครับผม ก็ต้องปล่อยให้เขาถูกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะได้มีแรงนะครับผม แต่ก่อนนี้นะครับสมชื่อนะครับ แฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับ โรงช้าง อยู่ตรงนี้นะครับฝีมือเขานะครับพังเอาเนาะสิน <laughs> ฟังลงเลยนะครับผม ไปแล้วนะครับไปหาเชือกที่สองไปหาแม่สุภาพ จะเป็นอย่างไร บางที่นะครับการ จะดูว่าช้างติดไม่ติดนะครับบางทีเขาต้องปล่อย ช้างตัวผู้นะครับ ตัวผู้ไปสัมผัสดูนะครับดูอาการว่า ช้างที่ทับมาแล้วนะครับติดหรือไม่หรืออย่างไรนะครับผม ปล่อยช้างตัวผู้นะครับ มา ไม่สนใจเลย เดี๋ยว อยู่ใกล้นะครับแต่ให้พ่อควานอยู่ใกล้ก็แล้วกันนะครับ แต่ละเชือกมีสตอรี่ของตัวเองทั้งนั้นนะครับ แม่พังสุภาพก็ต่อหม้อตรงนี้นะครับ ยกขึ้นไปนะครับลากไปนู่นเลยครับผม แต่แม่สุภาพนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ อ้วนอ้วนจริงๆนะครับอ้วน กลัวนะครับกลัวเจ้าถิ่น กลัวเจ้าถิ่นนะครับนี่ เกือบสำคัญละ พี่นายก็แซงกันละ งาใหญ่นะครับเนี่ย ไปแล้ว นี่ก็ตาเสียนะครับผมนี่แม่ ทับทิมนะครับผมแม่ทับทิม นี่นะครับผมมาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวม ช่วงตอนเย็นนะครับถ้าไม่มีฝนก็ต้องเอาออกมาตรงนี้นะครับผม ให้เขาได้สูดรับอากาศเย็นๆนะครับนี่ บ้างนะครับผม ส่วนพ่อหนุ่มน้อยของเราก็ไปแล้วปล่อยไปเลยครับ ส่วนแม่นางทับทิมก็ นิสัยดีดีนะครับนี่ อ้าว อ้าว ตาเสียนะครับนี่ตาเสียด้านนี้นี่นะครับนี่ ใสๆนะครับ เป็น ขาวแบบแท้เลยนะครับผมไม่มีแบบฝ้าฟางเหมือนคุณตาแก้วแล้วนะครับ ก็นี่นะครับผมวันนี้พามาเยี่ยมเยียนนะครับ ซุ้มพี่สายันนะครับก็ตัดต่อเป็น2คลิปให้ทุกท่านได้รับชมกัน นะครับนี่ยิ้มกันแล้วยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไม่มีอาหารไม่มีสิทธิ์นะครับ <laughs> ต้องมีอาหารนะครับถึงจะมีสิทธิ์นะครับ ต้องมีอาหารนะครับถึงจะมีสิทธิ์สำหรับ แม่พังสุภาพ แต่ถ้าหนุ่มน้อยนะครับได้อยู่ในกกหลักนี้จะห้าวพิเศษเลยนะครับผม หนุ่มน้อยของเรา หนุ่มแฟนต้า ซาในกกหลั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 ก เฮ้ยเลย ต้องเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอควานทำความสะอาดนะครับก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ งาใหญ่จริงๆนะครับแป๊บเดียว ร่องรอยด้านหน้านั้นก็จะ มีบิดมีเบี้ยวนั้นก็จะใช้ หักนะครับน่าจะหักแบบ พวกหญ้าพวกนี้นะครับผม นี่แหละผมพระเอกของเราต่อไปก็จะรับงานแห่ประจำนะครับ นี่ก็งานแห่นะครับท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับติดต่อสอบถามได้ภายช่อง สยามช้างยิ้มแฟมิลี่กันเลยนะครับผม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันแบบจุใจกันเลยนะครับทั้ง4เชือกนะครับนู่นก็จะเป็น ผังส้มโอนะครับใบหัวลังการงานสร้างนั่นเองนะครับ ดูหุ่นดูหุ่นดูหุ่น11 ปีนะครับผมสูงแล้วนะครับสูงมากด้วย เมื่อกี้ไปแห่ก็ งานชนกันนะครับผม เห็นที่ควานถ่ายรูปมาอยู่นะครับแบบน้ำมันแบบ โอ้โหเป็นสีขาวเลยนะครับ ตรงขมับนะครับ นี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ ซุ้มพี่สายันกันแต่ละเชือกนะครับ4เชือกนะครับคนเดียวนะครับตอนนี้4เชือก การดูแลก็คนเดียว ส่วนเจ้าแม่ใบหูอลังการก็ตรงนี้นะครับนี่ มีอาหารก็ล่าเริงกันเลย ครับผมเอาเลย เอาสบายไปหูโชว์หน่อยเร็วสบายไปหู ละ แจมสวยงาม ใบหูนางสุดยอดนะครับนี่ ใบหูนางใหญ่มากๆ ผังส้มโอ สวยงามจริงๆนะครับ สำหรับใบหูนะ ไม่มีอะไรร่องรอยที่ฉีกขาดนะครับเนี่ย ตอนกลางคืนตรงนี้นะครับกลางวันก็อยู่ใน โรงช้าง ว้าว ดูใบหู ใหญ่มากๆนะครับผมเหมือนผีเสื้อเลยนะครับผม ดูนางสะบัดโชว์ใหญ่เลยครับผม โดนกล้องมาก็สะบัดโชว์สะบัดอีกสะบัดอีกแล้วสะบัดสะบัดไปหูแล้ว สะบัดไปหูนั่นละ สวยงามสวยงาม กับแม่ส้มโอ เย็นครับตาเริ่มหนาวแล้วครับ สุรินทร์เริ่มหนาวแล้วนะครับพยากรณ์อากาศบอกว่า ฤดูหนาวปีนี้จะมาช้านะครับ ไม่ใช่แล้วครับผมมาเร็วนะครับหนาวตั้งแต่ 2-3 วันแล้วนะครับ นี่พนมน้อยของเราอู้ดูยืดนะครับ ตรงนี้ยิ่งยืดยิ่งสูงนะครับเพราะว่าน้องถ่ายท้อง เดือนที่แล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้งเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเขายืดนะครับผม นี่นะครับผมกินดินนะครับแล้วก็จะทำให้เขายืดนั่นเองนะครับ นี่นะครับวันนี้พามาเยี่ยมมารับชมนะครับทั้ง4เชือกด้วยกันนะครับเอาแบบจัดเต็มแบบ ให้ดูกันนะครับยาวๆกันไปเลยเห็นไหมครับเวลาอยู่กกหลักก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นผมก็จะ มีฮึดฮัดใส่เล็กน้อยนะครับแต่เมื่อกี้ก็ เดินผ่านหน้าผมแบบ หน้าตาเฉยเลยนะครับดูครับเนี่ย ดูครับเดี๋ยวจะให้น้ำมนต์ผมอีกนะครับเนี่ย อาหารก็มาแล้วนะครับนี่ อาหารมาแล้วนี่ นะครับต้องลองรับอาหารนะครับนี่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณไปยังทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับและเป็นกำลังใจให้กันนะครับซุ้มนี้นะครับก็รอนะครับผมอีกไม่เกิน รอนะครับประมาณ3 เดือนนะครับมาร่วมลุ้นกันกับแม่นางสุภาพนะครับว่าจะมีช้างเด็กให้เราได้รับชมกันหรือไม่นะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆเข้ามาแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ